FXTM เจาะลึกโบรกเกอร์ยอดนิยมที่เทรดเดอร์ต้องรู้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับ Money Talk Podcast ที่จะมาเจาะลึกเรื่องราวในโลกการเงินและการลงทุนให้เข้าใจง่าย ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงโบรกเกอร์ Forex และ CFD ที่ได้รับความนิยมจากเทรดเดอร์ทั่วโลก นั่นก็คือ FXTM ครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์เพื่อเริ่มต้น หรืออยากจะเปลี่ยนโบรกเกอร์ใหม่ ลองมาฟังข้อมูลที่เรานำมาสรุปให้ในวันนี้กันก่อนนะครับ FXTM หรือ Forex Time ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2011 และเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำระดับโลก แต่สิ่งที่ทำให้ FXTM ได้รับความไว้วางใจจากเทรดเดอร์มากมายคืออะไร เรามาดูกันทีละประเด็นเลยครับ เรื่องแรกที่เราต้องให้ความสำคัญในการเลือกโบรกเกอร์ก็คือการกำกับดูแลครับสำหรับ FXTM เองก็มีการกำกับดูแลจากหลายหน่วยงานในเขตอำนาจศาลต่างๆทำให้มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าโบรกเกอร์มีความน่าเชื่อถือและปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้ อย่างเช่น Exinity Capital East Africa Limited และ Exinity UK Limited ที่ดูแลการดำเนินงานในภูมิภาคต่างๆ นอกจากนี้ Exinity Limited ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทในเครือก็ยังได้รับการกำกับดูแลจาก FSC ใน Mauritius ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องทราบกันด้วยว่า FXTM ยังไม่ได้ให้บริการในบางประเทศเช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นหรือแคนาดา ดังนั้นใครที่อยู่ในประเทศเหล่านี้อาจจะต้องมองหาโบรกเกอร์อื่นครับ มาต่อกันที่เรื่องของแพลตฟอร์มการซื้อขาย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเทรดเลยก็ว่าได้ FXTM ก็มีตัวเลือกที่หลากหลายให้เทรดเดอร์ได้เลือกใช้ตามความถนัดครับ ไม่ว่าจะเป็น MetaTrader 4 หรือ MT4 แพลตฟอร์มยอดนิยมที่คุ้นเคยกันดี เหมาะสำหรับมือใหม่และเทรดเดอร์ที่เน้น Forex และ CFD หรือจะเป็น MetaTrader 5 หรือ MT5 ที่มีเครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูงกว่า เหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟีเจอร์ที่ซับซ้อนขึ้นครับ นอกจากนี้ FXTM ยังมีแอปพลิเคชันสำหรับมือถือทั้งระบบ Android และ iOS ทำให้เทรดเดอร์สามารถเข้าถึงตลาดได้ทุกที่ทุกเวลา และยังมี FXTM Trading App ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายพร้อมสัญญาณการเทรดแบบเรียลไทม์ด้วยครับ สำหรับประเภทบัญชีที่ FXTM นำเสนอก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันครับ เขามีบัญชีให้เลือกหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์สไตล์การเทรดที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Advantage ที่มีสเปรดต่ำเริ่มต้นที่ 0.0 pips แต่จะมีค่าคอมมิชชั่น หรือบัญชี Advantage Stocks ที่เน้นการเทรดหุ้น ซึ่งก็มีสเปรดที่ต่ำมากเช่นกัน และยังมีบัญชี Advantage Plus ที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่น แต่สเปรดก็จะสูงขึ้นมาหน่อย นอกจากนี้ยังมีบัญชีอื่น ๆ อย่าง Cent Standard และ Shares ให้เลือกอีกด้วยครับ ใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดและเปรียบเทียบความเหมาะสมกับสไตล์การเทรดของตัวเองได้เลยครับ นอกจากเรื่องของการกำกับดูแลแพลตฟอร์มการซื้อขายและประเภทบัญชีแล้ว FXTM ยังมีจุดเด่นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกครับ เช่น การป้องกันยอดคงเหลือติดลบ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเทรดเดอร์ เพราะหมายความว่าเราจะไม่สูญเสียเงินมากกว่าที่เราฝากเข้าไปครับ นอกจากนี้เงินทุนของลูกค้าก็จะเก็บไว้ในบัญชีแยกกับธนาคารชั้นนำเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง และสำหรับเทรดเดอร์ในสหราชอาณาจักรและสหภาพยุโรป ก็ยังมีการคุ้มครองเพิ่มเติมจาก ICF หรือ Investor Compensation Fund ด้วยครับ จากข้อมูลที่เราได้สรุปมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า FXTM เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าสนใจ และมีจุดเด่นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกำกับดูแลที่น่าเชื่อถือ แพลตฟอร์มการซื้อขายที่หลากหลาย ประเภทบัญชีที่ตอบโจทย์ทุกสไตล์การเทรด รวมถึงการมีระบบป้องกันความเสี่ยงต่างๆ อย่างไรก็ตามการลงทุนในตลาด Forex และ CFD ก็มีความเสี่ยงสูง ผู้ที่สนใจควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และพิจารณาถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ Forex และ CFD นะครับ หากใครสนใจอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ FXTM สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยครับ ต่อจากนี้เพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ต้องบอกว่าตื่นมาด้วยอาการเจ็บคองงมาก คือเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก่อน เมื่อไหร่ที่เราจะมีคอร์สสอนสัมมนาเนาะเพื่อนๆ มันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะมีกิจกรรมหรือว่าจะมีสอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะป่วยนำมาก่อนเลย <laughs> งงมากนะคะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร รวมถึงบางทีเนี่ยการเทรดเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราพาเพื่อนๆไปกำไรบ่อยๆอะไรเงี้ย เราก็ป่วยเพื่อนจริงนะคะ เรางงมากนะคะอ่ะคือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ อ่ะมาเดี๋ยวเราพูดคุยกันในเรื่องของแผนเทรดนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ เทรดฟังในไลฟ์เมื่อวานรวมถึงในซิกของห้องเทรดเนี่ย เพื่อนๆน่าจะเก็บกำไรกันไปแล้วนะคะ กี่จุดอะ 3375 ถึง 34 3397 ก็ประมาณ 2,000 200 จุดนะคะในเมื่อวานนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะยังคงมองเหมือนเดิมนะคะ มองว่าเป็นมุมมองของฝั่งบายเหมือนเดิมนะ แต่ก่อนที่จะพูดในส่วนอื่นๆ เราจะมาสรุปข่าวกันนะคะ สวัสดีนะคะ คุณคนึงนิดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มสรุปในมุมมองของข่าวกันก่อนนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ราคาทองคำเนี่ยปิดบวกนะ เป็นวันที่ 5 ติดต่อกันนะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเนี่ยซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยเนาะหลังจากมาตรการภาษีศุลกากรของทรัมป์เริ่มบังคับใช้นะคะ แล้วก็การเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นักวิเคราะห์จากบริษัทนะคะ Sanner Metal นะคะกล่าวว่าสถานการณ์ตึงเครียดทางด้านการค้าแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย โดยมาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้หรือว่า Reciprocal Tariff ของทรัมป์เนี่ยนะคะ มีผลบังคับใช้แล้วเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมนะคะ ซึ่งจะส่งผลทำให้ประเทศคู่ค้าหลายสิบประเทศเนี่ยถูกเรียกเก็บภาษีในอัตรา 10% ถึง 50% นะคะทำให้อัตรานำเข้าของสหรัฐพุ่งสูงขึ้นนะคะ สูงสุดเป็น รอบศตวรรษกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จากข้อมูลนะคะเฟดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวขอดูในมุมมองแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะเราต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยมันทำนิวไฮไปที่ประมาณ 3408ราคาเนี่ยมันเปิด 3370 3369 นะคะ แล้วมันก็ขึ้นไป 3348 31 31 4 ประมาณ 4,000 จุดอะนะคะ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าวิ่งอยู่ในกรอบที่ไม่ได้กว้างมากนะคะ ทีนี้นะคะบวกก็คือตัวเลขการจ้างงานเมื่อวาน ตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานออกมาสูงกว่าที่คาดนะคะทำให้นักลงทุนเนี่ยคาดว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนข่าวอื่นนะคะที่ยัง เป็นสงครามการค้าที่เหลือของกลุ่ม BRICS นะคะที่ทำขู่ว่าจะขึ้นภาษีอินเดียที่ 50% แล้วก็คว่ำบาตรรัสเซียรวมทั้งขึ้นภาษีเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ชิปในอาทิตย์หน้านะคะ จริงๆกลุ่ม BRICS เนี่ยเพื่อนๆน่าจะพอรู้คือกลุ่มที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ เหมือนเป็นกลุ่มเศรษฐกิจใหม่ที่พยายามที่จะลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์ให้น้อยลงอะนะ ถามว่าในเรื่องของมุมมองนะคะ เราก็มองว่ามันก็ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าใคร ได้พอเข้าใจภาวะเศรษฐกิจเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี้ยเศรษฐกิจโลกเนี้ยนะคะ มันยึดกับค่าเงิน US ดอลลาร์เป็นหลักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่เขามีความเข้มแข็งหรือเขาไม่อยากจะพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์มันก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้นะ แต่ว่าสหรัฐก็บอกว่า ถ้าเป็นในลักษณะที่ว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยจะขึ้นภาษีนะคะจะมีการขู่ขึ้นภาษีในกลุ่ม BRICS นะคะแล้วก็ ข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือทรัมป์เนี่ยจะตั้งสตีเฟนมิลานนะคะเป็น Fed Board of Governor นะคะแทนเอเดนาคูเกอร์ที่ลาออกก็คือตั้งสตีเฟนมิลานเนี่ยนะคะเป็นคณะกรรมการเฟดแทนเอเดนาคูเกอร์ที่ลาออกก่อน กำหนดนะคะตลาดมองว่ามิลานเนี่ยนะคะนั้นเป็น dove นะคะคือสนับสนุนการ ลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งเป็นบวกต่อทองหมายถึงว่าคนที่เฟดจะตั้งเป็นคณะกรรมการเนี่ยนะคะเขาสนับสนุนการลดอัตราดอกเบี้ยเต็มขั้นเลยนะคะซึ่งเป็นปัจจัยบวกแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยขึ้นภาษีสวิสนะคะที่ 35% ปรากฏว่ารัฐได้กำหนดภาษีนำเข้าทองแท่งนะคะ คือมันมีข่าวแหละนะคะว่าทรัมป์เนี่ยนะคะจะขึ้นภาษีสวิสที่ 35 แล้วสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นผู้ส่งออกทองนะคะเข้าสหรัฐจำนวนมากดังนั้นมีแนวโน้มเป็นบวกกับทองเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วกันทีนี้ในมุมมองของการเทรดนะคะเราจะพบว่า RSI เนี่ย <coughs> ยังเกาะอยู่เหนือ 50 นะคะมาโดยตลอดตั้งแต่ราคาทองขึ้นในช่วงนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงแรงซื้อที่ยังสูงอยู่ นะแรงซื้อที่ยังคงสูงอยู่เพราะว่าราคาเนี่ยไม่แทบจะเฉียดมาอยู่ใน RSI โซน Oversold เลยนะคะ2นะคะราคาเนี่ยมีการทำ New High ขึ้นอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นถึงเทรนขาลงที่เทรนขาขึ้นที่ยังชัดเจนนะคะดูจาก trend line ได้3นะคะปัจจัยหนุนทาง ข้อมูลข่าวต่างๆเนี่ยยังหนุนทองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกคณะกรรมการเฟดซึ่งหนุนการลดอัตราดอกเบี้ยการปรับขึ้นภาษีสวิตเซอร์แลนด์ 35% ซึ่งเป็นประเทศนำเข้าทองคำส่งออกทองคำใหญ่นะคะก็หนุนทองเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตัวเลขการจ้างงานก็ออกมาแย่นะคะรวมถึงกำแพง สงครามทางการค้าที่จะขึ้นภาษีกับกลุ่มบริกส์นะคะล้วนแต่เป็นปัจจัยหนุนทองทั้งหมดเลยนะคะมุมมองทางเทคนิคก็สนับสนุนปัจจัยข่าวก็หนุนทองแต่ย้ำไว้ตรงนี้นะคะว่าถึงแม้ว่าเราจะคัดกรองกันไม่ว่าจะเป็นข่าวเชิง fundamental เชิงทางเทคนิคแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแม่นยำ 100% นะโอกาสที่พวกเราจะผิดก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้องระมัดระวังถามว่าราคาเนี่ยจะมีโอกาสลงมาย่อที่โซน 3350 หรือไม่คำตอบคือมีนะ ย้ำไว้อีกทีนึงนะคะว่าย้ำไว้ตรงนี้นะคะว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะคะที่จะ ย่อลงมาในโซน 3350 นะคะนี่คือเป้าหมายนะเป้าหมายของเราเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าราคามันย่อลงต้องยอมรับมันให้ได้นะคะและเข้าออเดอร์ที่อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันได้เปรียบ โอเคนะคะโซนรับที่น่าสนใจเหมือนเดิมเลย 3350 3335 นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ เพื่อนๆเข้าใจตรงกันในส่วนนี้เนาะน่าจะพอเข้าใจแผนในการเทรดของเราอยู่อ่ะทีนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจขอบคุณมากนะคะ คุณคนึงนิดนะคะ คุณจุไรรัตน์สวัสดีนะคะ Take care นะคะเจ็บคออีกแล้วนะคะ ฉันเป็นอะไรนะคะ อ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะสรุป แนวทางการเทรดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังมาก ต้องบอกว่า FXTM เป็นสปอนเซอร์ในการไลฟ์ในช่วงเช้านะคะ ต้องขอบคุณ FXTM นะ FXTM นะคะ ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2011 อยู่ในเมืองไทยมานานมากนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีประวัตินะคะในเรื่องของการเสื่อมเสีย จะเป็นในลักษณะของโบรกเกอร์ old school นะ คือหมายถึงว่าเหมาะกับเทรดเดอร์จริงๆนะคะ ไม่มีบัญชีเซ็น อะไรพวกนี้นะคะ บางทีก็อาจจะตอบสนองคนไทยได้ไม่เยอะมาก แต่ให้มองเป็นโบรกเกอร์ทางเลือกแล้วกันนะคะ แล้วก็โบรกเกอร์ FXTM นะคะมีนะคะโบนัสเทรดฝาก 200 เหรียญเทรด 2 ครั้งได้โบนัส 30 เหรียญนะคะ ลองดูนะคะ แล้วก็แผนเทรดณวันนี้นะคะ ย่อ follow buy นะคะ จุดย่อรับนะคะอยู่ที่ 3350 เก็บกำไร 3408 นะคะ โอเค ตามนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มาก รอโซนแนวรับตามที่เขียนไว้บนหน้าจอได้นะคะ ย้ำไว้อีกทีนึง อะไรก็เกิดขึ้นได้ ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วย ถึงแม้ว่าการเทรดในสัปดาห์นี้เราจะพาเพื่อนๆไปกำไรกันมากมาย แต่อย่าลืมว่าจังหวะผิดก็มีเหมือนกันนะคะ ระมัดระวังในการเทรดเสมอ อย่ามั่นใจมากจนเกินไป พิจารณาออเดอร์ก่อนตัดสินใจเข้าออเดอร์ทุกครั้ง เพราะกดออเดอร์1ครั้งก็คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ โอเคนะ คุณคนึงนี่บอกว่าเดี๋ยวพัก2วัน พัก2วันก็ทำงานนะ <laughs> ชีวิตฉันไม่เคยได้พักเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรเรามีความสุขกับการทำงานนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราคงจะต้อง เรียกว่าอาจจะต้องวางแผนในชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในยามค่ำคืนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีนะคะ